ส่วนพี่บางรูนเอาผลิตภัณฑ์ตัววีทิพย์
พอก่อน
มาพยุงนะครับเพื่อไม่ให้ดอก ที่มันเลือกขาต้นหลุดร่วงไปเพื่อให้มันได้ทุนคืนเขาก็เลยตัดสินใจใช้นะครับที่ไปที่มาเป็นอย่างนี้เราย้อนให้ฟังแล้วก็วันนี้คือพี่เขารอเรานะครับเข้ามาผ่ามาตัดเอาเพื่อจะได้ดูเนื้อดูสีบางท่านก็โอ้โหพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาไม่เกรงใจเราเลย
เดี๋ยวดูแดดพรุ่งนี้ ใช่ครับต้องมาดูเอา
เรา เราก็พยายามทำให้เห็นทุกขั้นตอนดูเนื้อมาลุ้นกันเมื่อวานฝนตกนะทั้งทั้งคืนแล้วเมื่อคืนทั้งคืนเลยนี่ครับเนื้อนี่เรื่องเลยนี่ครับบรรยากาศสดๆเลย นี่ครับ เข้ามารอเราต้องนานแล้วเนี่ย แฟนรอราคาท่านผู้ชมปีนี้ที่เขาแขวนกันอยู่เนี่ยจริงๆทุเรียนมันหมดทั่วประเทศแล้วล่ะแต่เขาแขวนรอราคาราคาปีนี้ไม่เอื้ออำนวยกับพี่น้องเกษตรกรเลยเราก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ขายนะครับมีกำไรบ้างก็คือขายทางออนไลน์หรือขายแบบขายปลีกเองว่าง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าปีหนึ่งเราก็ลงทุนกันไม่ใช่น้อย
แต่ถ้าใช้วีทิปลงทุนน้อยนะ
นี่นะครับเราก็เดี๋ยว
กล้าพูด
เดี๋ยวเขาห้าว่าเชียร์กันอีกห้าว่าค่ายป่วยอีกแล้ว เนาะ
ผมไม่ขายก็คืออยู่ที่คุณจะซื้อจะซื้อไม่ซื้อแล้วแต่คุณ
พี่จะ
ถ้าว่าคิดอยากจะประหยัดต้นทุนก็ลองเอาไปคิดเอาดู
นะครับท่านผู้ชมนี่ดูที่ว่านาหิราชเนี่ยบรรยากาศอยู่ติดข้าวใหญ่ดูที่จะอร่อยแค่ไหนไปครับ
เละไหม ไม่เละไม่เละ
อืม เดี๋ยว มันจะมีความใส คือกัดไปแล้วเนี่ยใหญ่ใหญ่ไม่มีแล้วมีความหวานขนาดฝนตกขนาดนี้ว่าว่านละมุนยังอยู่มีความมันติดปลายนิดๆนะครับนี่ต้นที่มันแก่แล้วก็คือเนื้อมันแก่เลยนะครับของดีไม่ดีฮะเราให้ดูที่เม็ด นะครับทุเรียนน่ะถ้าเม็ดมันแก่ยังไงแบบไหนเนี่ยเราจะเห็นกันเลย นะเป็นไงครับท่านผู้ชม เม็ดบาง เม็ดลีบนี่คือทุเรียนแก่แล้วเนื้อนะครับเนื้อหน้ามากเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยพี่
การปลูกทุเรียนประสบความสำเร็จนี่อยู่เนื้อมันอยู่ตรงนี้เลยนี่นี่ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วเนื้อไม่ไม่มีเส้นขาวไม่มีเส้นใหญ่นะครับปาดมาแล้วเนี่ยแก่มาก เนี่ยแก่สุดๆแล้วก็ถ้าใครซื้อทานบอกเลยสุดคุ้มถ้ามันแก่แบบนี้นะครับเม็ดบางๆแบบนี้นะเนี่ยร่อนแบบนี้นะหาซื้อทานให้ได้เลยเนี่ยแบบนี้เลย
นี่ครับ
โคตรอร่อยเนี่ย เม็ดลีบแบนมาก
<laughs> ครับ
นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนพี่บางรูนเอาผลิตภัณฑ์ตัววีทิพย์
พอก่อน
มาพยุงนะครับเพื่อไม่ให้ดอก ที่มันเลือกขาต้นหลุดร่วงไปเพื่อให้มันได้ทุนคืนเขาก็เลยตัดสินใจใช้นะครับที่ไปที่มาเป็นอย่างนี้เราย้อนให้ฟังแล้วก็วันนี้คือพี่เขารอเรานะครับเข้ามาผ่ามาตัดเอาเพื่อจะได้ดูเนื้อดูสีแล้วพี่ๆเขาก็เอาไม่มีเลือแล้ว
เดี๋ยวดูแดดพรุ่งนี้
นี่ท่านผู้ชมอยู่นี่
อันนี้ผมตัดไปแล้ว